คือจริงๆแล้วมันควรจะปรึกษาแพทย์ เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราปวดหลังเฮ้ยมันน่าจะไตมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรที่เวอร์ไปเราก็นอนปกติอะไรปกติไม่ได้ไปทำอะไรผิดท่าแล้วมันเริ่มปวดมากขึ้นมากขึ้นก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพราะว่าถ้าเราไปซื้อมากินเองเราก็ไม่รู้ว่าสภาวะเออที่ไตมันเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมด้วยหยินหรือหยางในไต มันก็ต้องแก้ให้ถูกจุดถ้ามันเสื่อมที่หยินและเราไปเสริมที่หยางโอ้ยิ่งเละเลยทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยร่างกายยิ่งพังเข้าไปใหญ่มันก็ต้องซ่อมให้ถูกจุดเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเวลาเป็นอะไรไปซื้อมากินมันก็คนไทยผมเคยไปบรรยายทีหนึ่งที่โครงการพระราชดำริสวนป่าสมุนไพรนะผมก็พูดอย่างนี้บนเวทีว่าคนไทยเรามักจะพูดว่าลางเนื้อชอบลางยาเพราะคุณกินผิดคนนี้กินบังเอิญไปตรงกับเขาแต่คนนี้คนนี้คนนี้กินไปอีกหลายคนปรากฏว่ากินแล้วมันยิ่งแย่เออเพราะมันไม่ถูกจุดมันไม่ได้ถูกกับโรคที่คุณเป็นยังไงก็ตามทีเนี่ยการไปซื้อยากินเองมันก็โอกาสจะถูกหรือผิดมันมันพอๆกันต้องดูข้อมูลของยาปรึกษาแพทย์ผู้รู้เดี๋ยวนี้มันก็มีในเว็บมีโทรศัพท์นะของเราก็มีแจ้งไปเรื่อยมีปัญหาอยากจะปรึกษาโทรมาคุยได้เราก็สามารถแนะนำได้นะครับเราพูดแบบแผนปัจจุบันไม่ได้ว่ารักษาโรคเพราะจริงๆเวลาเรารักษาอวัยวะที่ต้นเหตุนะครับเหมือนอย่างแต่งงานหลายปีแล้วไม่มีบุตรอะไรล่ะตัวหลักในการทำให้มีบุตรซึ่งแพทย์ทางตะวันตกเขาก็จะมองมดลูกปีมดลูกรังไข่แต่จริงๆอ่ะพวกนี้อยู่ภายใต้การทำงานของไตถ้าไตแข็งแรงระบบเลือดก็จะแข็งแรงถ้าระบบเลือดแข็งแรงอวัยวะที่ควบคุมตรงนั้นก็จะแข็งแรงการตั้งครรภ์ก็จะเป็นไปเองโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปซ่อมที่ตัวแม่ก็คืออะไรคุมอะไรเราต้องรู้ของเรามีเวลานี้มียาแก้ปวดอยู่ที่ใช้กับผู้ป่วยนะครับเราเคยใช้กับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลจ่ายมอร์ฟีนแล้วยาแก้ปวดชนิดไหนก็เอาไม่อยู่ต้องใช้มอร์ฟีนอย่างเดียวเราเอาไปให้เขาทานแรกๆเขาก็ไม่เชื่อเราก็บอกไม่เป็นไรก็ทานคู่ไปก่อนเมื่อไหร่คุณมั่นใจคุณก็หยุดมอร์ฟีนดูเพราะมอร์ฟีนมันก็แค่ทำให้คุณเบลอไม่รู้สึกตัวอะไรของคุณนะนะก็มีไอสารเสพติดที่ทำให้คุณคลายอ่ะนะมันก็โอเคช่วยได้ระยะหนึ่งปรากฏเขากินไปแล้วเขาก็หยุดมอร์ฟีนเลยแล้วเขาก็กินของเราเป็นตำรับสมุนไพรที่เราใช้กับผู้ป่วยนะครับเขาทานแล้วเขาบอกโอ้ดีมากเลยไม่ปวดเลยเพราะไอ้ตัวนี้เราไม่ได้ไปใช้วิธีแบบกดไม่ให้มันปวดแต่เราใช้วิธีทำให้การไหลเวียนเลือดมันผ่าน flow ให้ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราปวดที่ไหนก็ตามนั่นหมายความว่าเลือดมันไม่เดินผ่านตรงนั้นเราถึงจะปวดทำยังไงให้เลือดมัน flow ให้ได้ถ้าเลือดมัน flow มันก็ไม่ปวดแล้วเหมือนอย่างไมเกรนเราก็ใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนโรคไมเกรนหายขาดหายได้เลยจากสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคมีผลข้างเคียงมันเยอะมากยาแต่ละตัวผมไม่ต้องไปพูดนะเดี๋ยวมันกลายเป็นเหมือนกับเราไปตำหนิจริงๆหมอก็ไม่ได้ผิดคือหมอแผนปัจจุบันนะไม่ได้ผิดหมอแผนปัจจุบันทำถูกต้องเพราะว่าเขาเรียนมาอย่างนั้นเขาก็ต้องจ่ายอย่างนั้นนะครับไอ้คนที่ผิดคือบริษัทยาที่มันผลิตออกมาแล้วไม่ดูเพื่อนมนุษย์เลยว่ายาตัวนี้กินเข้าไปแล้วมีผลข้างเคียง ยี่ สิบสามสิบ เรื่อง แล้วใครรับผิดชอบคนที่ซวยก็คือหมอจะโดนต่อว่าเอาว่าให้ยาอะไรมากินทำไมถึงเป็นอย่างนี้ จริงๆหมอก็ไม่ได้ผิด เพราะว่ากฎหมายมันก็ห้ามไม่ให้หมอผลิตยาเออหมอก็ต้องไปใช้ยาที่เขาผลิตมาให้เภสัชผลิตมามันก็ว่ากันไป มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยอะไรด้วยเนาะหลายๆเรื่อง ถ้าเรามีอาการเจ็บป่วย แล้วอาการเจ็บป่วยนั้นหายแล้วก็ก็ไม่ต้องกินก็ได้ เพราะจริงๆอ่ะเมื่อคุณหายแล้วอ่ะคุณก็ไปใช้อาหารให้เป็นยาสิอาหารนี่ก็เป็นยา ถ้าคุณกินคุณอยากจะเสริมไตเวลาคุณปกติแล้วอ้าวมีเม็ดบัวเนาะเม็ดบัวมันช่วยเรื่องไตเนาะผักกุ้ยช่ายอ่าอันนี้ก็ช่วยเรื่องไต มันมีเยอะแยะนะไปเปิดดูในเน็ตเขาก็จะมีแหละอะไรที่ช่วยไตได้บ้าง แต่ว่าเราไม่ต้องไปกินทีเดียวหลายๆอย่างนะก็กินอย่างหนึ่งไประยะหนึ่งก็เปลี่ยนบ้างอะไรบ้าง เพราะอาหารทุกอย่างที่เราทานเนี่ยมันไม่ควรจำเจอยู่แล้ว อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำก็คือไม่ใช่หายากินเอง ควรจะปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ที่เขารอบรู้ ไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณสนใจแผนปัจจุบันคุณก็ไปทางโน้น แต่ถ้าคุณจะมาทางสมุนไพรคุณก็ต้องหาแพทย์แผนไทย หรือแพทย์แผนจีนที่เขามีความเชี่ยวชาญ เพราะว่ามนุษย์มันเป็นธรรมชาติ โดยทั่วๆไปแล้วคุณควรจะใช้ธรรมชาติในการรักษา ซึ่งมันจะยั่งยืนแล้วผลข้างเคียงจะแทบไม่มี เพราะมนุษย์กับธรรมชาตินั้นแยกกันไม่ได้ มันเป็นหนึ่งเดียวกัน